ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเช้าครับผม วันนี้ ลุยงานต่อครับ วิ่งดิน เสร็จแล้ว ได้กี่วันแล้ว
สองวัน
สองวันแล้ววะ
สองวัน วันที่สามของวันนี้
วันที่สาม ไอ้ยะ เวลาดินเหนียวมันติดอ่ะมันต้องอ้าอ้าน้อย เวลาดินเหนียวมันติดมันไม่ค่อยงับฝาท้ายน่ะ ถ้ามันชิดเกินน่ะ มันต้องอ้าอ้าหน่อยห่างๆหน่อย
เดี๋ยวตัวที่เวีย
ห่างๆเหรอ
เจออันนี้คนเวียที่ขาย
อืม
จะไม่เกิดขาย
คำเรากิดันสลมัยเนี่ยมันสนามที่ระเรล
แต่ได้บางทีเตียบเตียบ
เอเล่ยังเฟิดเลย
แต่พี่เมียนรถหมอเคยระเบิดมานอง ปลาไทยสี่แย
อืม
สี่แยกไฟแดง ชบ ชบ ชบไฟแดงปุ๊บเอาแต่ใจโคลนปัดนุ่มมือ ระเบิดนาลังรับจ้างรถตุ รถตุปรับอะไรเนาะ โอ้ยรถไทยมาเกรดเจงเนี่ยสิเนี่ย
จริงเอ้ยเอ้ยมันโค
อ้าวมาแล้วแมคโคร
ลองดูตรวจสอบ
เตะเตี้ยนมันแตกบ้านนะ
จริง
หน่อย ยกขนองเวียก็
เนี่ยนี่เว้ย อันนี้เดี๋ยวที่เรื่องอันนี้นะเดี๋ยวที่ทักเจงในมองในเองลือดำรุยในเกาะนี่หมอได้ไปเก็บ เดี๋ยวพยายามเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวอ่ะปาร์เกนรุ่นเต็มนี่ในในในกองนี้
ตัวไอ้มันจ้าอะไรบ้าง
อันนี้นี่แต่กองนี่
นี่ก็มาเจนเรดูเต้
เจียนให้ เออมือขากระเดยเอ้ย มือใดมือขากระเดยนี่นี่ นี่ เออมา โอ้ย อีก เออ ซ้าย ซ้ายก็ไป อีก อ่า ดึง ดึง อีก อ๋อ อ๋อ ไม่อยู่ <laughs> เออ ไป
ต้องโยก
ลือดำ เวียมันโน เวียมันโน
ตั้งแต่ดัสกัด
เวดาสกัดเนี่ยลือดำกีฝัดอันนี้
อ๋อไม่ก็ระบบบาท
ระโบดให้หนอ
ต้องดอก
เวียต้องเตียงคลัง ว่านี่เวียมันนูไปเตียงคลังปั๊บนู่ เออ โอ้ พอพอโอ้เลย เวียมันนูเวียระเบ้มุนบ่เวียมันระเบ้เวียกบาลหน่อย
สัมพูกันนะ หน่อย
เอาละครับมาอยู่กับเจ้าฟ้าใสครับผม เอส เค หนึ่งสองห้าครับ ขับโดยเหล่าน้อย
มือไม้หัดคลาน
ขับโดยเหล่าน้อยครับ ตักไม่โดนกระบะก็พอ ถือว่าใช้ได้ จากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยครับทุกวันนี้ขับได้ทุกอย่าง แต่ก็จะเสียวๆหน่อยนะ เราดูก็จะเสียวๆหน่อย เอออ่ะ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  เดินไปอีกนิดนึง เออตักยังไงก็ตักไป อ่าถอยมาครับ ไงครับนำทีมโดยฟูโซ่ครับ วางแบบนิ่มๆเลย ค่อยเป็นค่อยไปครับ นำทีมโดย ตาไทยฟูโซ่ จะทำยังไงก็แล้วแต่นะ อย่าให้โดนรถก็พอครับ ตักยังไงก็ได้
นี่ออกออกไปแต่ว่า
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเร่ง มือใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สำหรับเจ้าอยู่กับฟ้าใสครับ